การดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็จะแบ่งเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกแล้วก็ชุมชน มันก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องดูแลทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในชุมชนค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของชุมชนเนี่ยเราการดำเนินงานจะเป็นในลักษณะร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ ในการรณรงค์ในการฝึก ที่ที่สุดแล้วให้เขาได้เกิดการดูแลตัวเองได้ในเรื่องสุขภาพ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่พระสงฆ์แต่ก็คือทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย ทั่วๆไปจะเป็นเรื่องของงานวิทยากร ส่วนความเป็นวิทยากรของนักโภชนาการเนี่ยก็คือจะมีทั้งบรรยายการสอนแล้วก็การสาธิต ซึ่งก็จะมีรูปแบบของการสาธิตแล้วแต่ว่าให้มันเฉพาะเจาะจงกับแต่ละกลุ่มนะคะ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของงานผู้ป่วยใน สมมุติว่าตัดตอนมาเรื่องของผู้ป่วยสงฆ์เพราะว่าผู้ป่วยสงฆ์เนี่ยจะเป็นในส่วนของมาในรูปแบบของคลินิก แทรกอยู่ในคลินิกต่างๆ เช่นอาจจะเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยความดัน ผู้ป่วยไต จริงๆน่ะมันก็จะมี top 5 top 3 top อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าเป็นเบาหวานความดันจะเป็นลำดับ 2 ทั่วๆไปคือ NCD Chronic Disease เนี่ยก็คืออันเนี้ยเรามาพร้อมกับความเจริญอยู่แล้ว เพราะว่าการเข้าถึงอาหารจะมีเยอะมาก ง่ายมาก ทุกเพศทุกวัย แล้วก็นวัตกรรมของอาหารต่างๆเนี่ยมันเกินล้ำ แม้กระทั่งนักโภชนาการเองก็ยังลำบากในการที่ให้คำแนะนำหรือเอามาปรับใช้ในการดูแลตัวเอง ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ คือจริงๆถ้าส่วนตัวเนี่ยอยากจะแยกเป็น2มุมคิดนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของพระสงฆ์ป่วย ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม เช่นถ้าเด็กก็จะเรียกว่าเณรใช่ไหมคะ ไล่ขึ้นไป กับที่ไม่ป่วย การสื่อสาร การดึงความสนใจ เราต้องมีกระบวนการที่ทำยังไงเขาจะเกิดความเชื่อมั่น ซึ่งกลุ่มหลัง จะยากกว่า แต่กลุ่มที่ป่วยแล้วค่อนข้างที่จะรับฟัง แล้วพยายามจะปฏิบัติตาม ส่วนที่ยาก มองว่าเป็น คือไม่มองว่ายากในเรื่องการสื่อสารถ้าเราดึงใจได้ แต่ส่วนที่ยากคือการตาม มากกว่าว่าผลสัมฤทธิ์ของการให้ไปแล้วอะเป็นผลอย่างไร สองส่วนเนี่ยที่ง่ายถ้าเป็นผู้ป่วยในเนี่ยง่ายคือเราตามได้เนื่องจากมาตามนัด ยังไงก็เป็นภาคบังคับว่าต้องมาโต๊ะนักโทษก่อน เจอแพทย์เจอสหสาขา แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานไหนที่เชิญเราไปในส่วนให้เราไปดูแลในท้องถิ่นพื้นที่เนี่ย เราแทบจะตามไม่ได้เลย จนกว่าเราจะถามพี่ๆหรือหน่วยงานนั้นๆที่เราเชิญเราไปว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงแล้ว ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้น ซึ่งส่วนตัวแล้วพี่มองว่าสิ่งที่ยากคือการทำงานร่วมกันและให้เกิดความ ยั่งยืนมากกว่าและต่อเนื่อง ซึ่งมันจะไม่ได้มีการส่งต่อข้อมูลให้เราได้รู้สักเท่าไหร่ ถ้าปรับตรงนี้ได้ก็จะดีและตอบน้องๆได้ <laughs> ก็คือคนไข้แต่ละคนน่ะจะมีจุดเชื่อจะมีจุดฟังต่างกันเราต้องดูให้ออกว่า problem ของเขาคืออะไร จากวิชาชีพที่เราจะเพ่ง point ได้ไม่ว่าจะเป็นอายุเพศความชอบมีในนั้นไหมโรคหลักโรคร่วมมีอะไรยาวนานแค่ไหนแล้วภูมิลำเนาอยู่ไหนไม่ใช่ว่าเป็นผู้ป่วยสงฆ์แล้วจะเป็นคนอีสานเสมอไป มันจะหมายถึงพฤติกรรมการบริโภคด้วย การซักประวัติเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเป็นการออกชุมชนเนี่ยเราจะใช้เวลาเยอะได้ แต่เวลาถ้าเป็นคนไข้ในเนี่ยระยะเวลาเป็นส่วนสำคัญเราต้องพยายามตีตรงนั้นสรุปให้ได้ว่าจุดที่อยากจะปรับเปลี่ยนและเพื่อให้ผู้ป่วยดีขึ้นคืออะไรแล้วเราก็จะเริ่มจากตรงนั้นนะคะ เช่นเบาหวานความดันก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนเป็นคนที่จะชอบกินแบบที่เสี่ยงนะแต่อาจจะเป็นว่าสืบไปแล้วนู่นนี่นั้น ก็คือในพื้นที่นั้นน่ะ ก็คือจะมีแค่อาหารประเภทนี้แหละเราก็เลือกไม่ได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราให้ความรู้กับท่านเสร็จแล้วเราต้องมองว่า ใครคือ caregiver มันจะสำเร็จมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เกิดจากสิ่งแวดล้อม มีความรู้อยู่แล้วมีนู่นมีนั่นอยู่แล้วอันนี้ง่าย เราก็จะพูดตามหลักวิชาการได้เพียงแต่ว่าภาษา เราจะสื่อไปแบบไหน เราอาจจะต้องมียกตัวอย่างพูดอะไรไปต้องค่อยๆถามย้ำด้วยว่าเหมือนกับว่าเข้าใจตรงกันไหม แล้วเวลาไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือว่าในผู้ป่วยในโรงพยาบาลสิ่งหนึ่งก็คือนักโภชนาการทุกคนต้องมีคือว่าให้อะไรไปแล้วเราจะถามเมื่อไหร่อย่างไรเพื่อเก็บเกี่ยว ผลที่เราให้ไปว่าเราสำเร็จ เงี้ยค่ะซึ่งชุมชนก็ได้จากพี่ๆที่เชิญไป ถ้าเป็นผู้ป่วยในก็ได้จากนัดต่อไป หรือว่าไปคลำจากแฟ้มประวัติที่เป็น OPD ชาร์ตก็จะมีการ record อย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้ เคยเจออย่างล่าสุดเคสเนี่ยหลวงพี่เรียกว่าหลวงพี่เพราะว่าเพิ่ง48ปี ธุดงค์ไปเรื่อย อยู่ทั้งวัดอยู่ทั้งสถานสงฆ์ ก็มีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแพทย์ยกหูมาว่า ติ้มเธอจัดการให้หมอหน่อยเพราะว่า เอาเบรกอะเบาหวานความดันคุมไม่ได้เลย ช่วงหน้าผลไม้นี่แหละ แล้วก็พูดไม่ฟัง แต่แปลกพระยอมเดินมาหาเราที่ชั้น8ปกติพอมาแล้วเราคุยด้วยกลายเป็นว่าเราค่อยๆให้แกพูดให้สบายใจก่อนอะไรอย่างไร คือต้องมีกระบวนการเข้าเรื่องแล้วท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบ ท่านรู้ตัวนะว่าไม่มีใครเอาท่านแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เบาหวาน300-400เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยได้คุยไปนู่นเนี่ยคือคุยกันแบบเหมือนกับเรารู้จักกันและพี่น้องยังไม่ได้เข้าเรื่องอะไรมากรวมความแล้วได้ความว่า คือแกน่ะรู้หมด แต่แกยังรู้ไม่หมด คือรู้นะคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งนำมาซึ่งน้ำตาลที่จะเกิดขึ้นรู้นะว่าเกลือโซเดียมอะไรแต่ไม่ได้รู้ว่า เกลือโซเดียมมันมาจากอะไรจริงจังนอกเหนือ จากในเครื่องปรุง ไม่ได้รู้มากมายถึงขนาดที่ว่า stress เนี่ยมันจะเกิด hypertension ได้ คือรู้คือเลยกลายเป็นว่าด้วยระยะสั้นที่หมอพูดพยาบาลพูดมันอาจจะไม่ได้เข้าถึงการให้ counseling เชิงลึกซึ่งพี่ติ้มก็จะรับเคสแบบนี้ ยังไม่ถึง4เดือนที่ต้องนัดมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้ท่านได้กลับมา คือการที่ไม่ได้ฉันข้าวแป้งมากเหมือนอย่างเคยแต่ในขณะเดียวกันเลือกฉันผลไม้ที่มันมีความเป็นแป้งที่สูงเมื่อเทียบกับองค์ความรู้ของเราที่เป็นนักกำหนดอาหารว่ามันจะมีผลไม้ที่มีความเป็นแป้งที่ต่ำ กว่า เราก็สามารถที่จะช้อปปิ้งเลือกตรงนี้ได้แกบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเอาเป็นว่าหลวงพี่จะพยายามให้ คือเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ประสบความสำเร็จแล้วคือเขาอะไรมาเราต้องแก้จากตรงนั้นแต่มันไม่ใช่ว่าเบาหวานความดันเราเอาเบาหวานความดันนี้ครอบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นแบบนั้น พยายามให้มากที่สุด คือจริงๆแล้วเนี่ยเณรน่ะถ้าไม่ใช่เณรอายุน้อยมากๆเนี่ยรู้เรื่องนะคะรู้ดีอะไรอย่างไร รู้ผลที่จะเกิดความหมายเกิดแบบนี้แล้วได้อย่างเงี้ยรู้เพียงแต่ว่าความชอบแล้วก็รู้ไม่ถึงที่ว่ามันมีผลอย่างไรกับสุขภาพตัวนี้เราต้องคิดเป็นหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็จะมีเณรแบบประเภทที่ว่าอายุน้อยๆมากมาบวชเพื่อให้ได้ แบบพ่อแม่อยากให้บวช แล้วก็กินนู่นนี่วัดแล้วได้เรียนกลุ่มนี้จะสอนยากเพราะว่าเด็กมากๆแต่ว่าพี่ติ้มเชื่อว่าในสองกลุ่มนี้ไม่ว่ายังไงอ่ะความคิดส่วนตัวคือว่าผลจะเกิดแบบนี้ไม่ต้องแก่เลยแบบนี้เห็นไหมจะต้องยกเคสตัวอย่าง ที่เป็นในรูปแบบของสมณสงฆ์หรือเณรด้วยกันซึ่งมันก็มี คือถ้าจะมีโจทย์แบบนี้เนี่ยมาหน้าที่ของเราเราต้องหาการบ้านแล้วก็ยกที่แบบเป็น sample ให้ได้ว่าบุคคลเหล่านี้แบบนี้ไงกินแล้วเป็นแบบนี้นะ ต้องให้เห็นความสำคัญ แต่บางคนที่บอกว่าเห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนี่ยพี่ติ้มมองว่าเราต้องพยายามอย่าพูด เพราะว่าในกลุ่มเด็กที่มากๆนี่ไม่รู้หรอกโลงศพน้ำตาอะไรสุภาษิตมันจะต้องพูดแบบเขาเป็นเด็กๆแค่ไหนหยอกได้หยอก เพราะว่าถึงจะเป็นในรูปแบบพระเณรก็ต้องหยอกแต่ว่าถ้าเป็นผู้พระเณรที่แบบรู้เรื่องก็ต้องเป็นอีกแบบนึงคือเหมือนลูกหลานเหมือนพี่ป้าน้าอา อย่างเรื่องของเกลือโซเดียมที่มาในรูปแบบของ ผงปรุงรส เป็นรูปแบบของผงชูรส แม่ๆก็ยังบอกว่าถ้าไม่ใส่มันบ่แซ่บ ถ้าเอาไปพระบ่กินฉันบ่ได้ ก็คือบาป มันก็ใช่ เหมือนเรานี่แหละหวานมันมันไม่ดีแต่เราก็ยังมีทางออกกฎทุกกฎมีไว้ให้แหกว่า portion size ไงถ้ามันแย่เราก็กินน้อยลง ถ้ามันดีกับสุขภาพเราก็บุ๊บบับบุ๊บบับได้อย่างเงี้ยค่ะหรือกินเต็มที่ก็ได้บุฟเฟ่เยอะแยะแต่วันต่อมาต้องถอนต้องถอนคำว่าต้องถอนต้องถอนก็คือต้องกลับมากินคลีนหน่อยอะค่ะพี่ติ้มว่าตรงนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเลยไม่ได้บอกว่าจะต้อง ไม่ใส่ ใส่ก็ได้แต่ว่า ถุงใหญ่ก็ถุงหนึ่งนั่นล่ะ3 เดือนได้ไหม6 เดือนได้ยิ่งดี อีสานก็คือบอกว่า หยิบโดยอย่างเงี้ยสวยๆโปรยลงไปต้องทำท่าสวยด้วยนะแม่ <laughs> มีแฮงดีไหมมีแฮงแล้วหยุดมีแฮงก็คือ ภาษาอีสานเรียกว่าคักใจเรียกว่าโอ้โล่งได้ทำแล้วนะฉันได้ใส่แล้วนะฉันไม่ถูกห้าม ถ้าเป็นแบบนั้นก็จบไป เพราะว่าคอคนที่เคยฉันเคยกินถ้าเป็นคน ว่าใส่ผงชูรสอยู่รู้เลยแต่ถ้าไม่ใส่เลยรู้เหมือนกันไม่เอาไม่แตะ ต้องต่อรองจะต้องไม่บอกว่าเราดีเราเก่งเราเจ๋งหรือเราเรียนมาแล้วมันใช่ เราต้องผ่อนสั้นผ่อนยาวคิดว่า ในความเป็นนักโพดนอกจากจูงใจแล้วอะไรแล้วที่สุด healthcare แล้วจะต้องให้เขาได้รู้จักว่า ปริมาณสำคัญพอๆกับชนิด ป่นแจ่วกินได้แต่กินแล้วก็อ้วนเหมือนกันไขมันเยอะเหมือนกัน อย่างเช่น คุณแม่คุณยายมาจากชุมชนมาด้วย คอเลสเตอรอลสูงอย่ากินไข่แดง อย่ากินเครื่องในสัตว์มันเพี้ยนไปเลยถ้าเราซักประวัติดูคือยายกินแจ่วกินป่นอะแต่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอะข้าวเหนียวมันอร่อยซึ่งผลแลบคอเลสเตอรอลเราก็จะมอง pay point ไปว่านู่นนี่นั่นแต่ถ้าเรามองว่ายายกินข้าวเหนียวเยอะกินข้าวเหนียวเยอะๆมันเป็นน้ำตาลที่ท้น ไปปรับเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วที่สุดแล้วไตรกลีเซอไรด์ก็จะกลายเป็นคอเลสเตอรอลได้อยู่ดีเขาก็ยอมรับขึ้นก็ยายก็บอกว่ายายไม่ได้กินไข่แดง เขาไม่ได้กินขาหมูไม่ได้กินข้าวมันไก่หรอกบ้านฉันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ มองว่าความสำเร็จถ้าทำมาถึงแม้ว่าจะต่อเนื่องบ้างไม่ต่อเนื่องบ้างด้วยอะไรต่างๆอะมองว่าการขับเคลื่อนเนี้ยขึ้นอยู่กับเหมือนถ้าโรงพยาบาลลูกน้องทำงานได้ดีขึ้นกับใครก็ขึ้นอยู่กับผอ.ที่ดีผู้บริหารที่เห็นความสำคัญพี่ติ้มก็เลยมองว่าถึงแม้ว่าวัดที่เรายังไม่ได้ไปดูเนี่ยแล้วก็วัดที่ได้ไปดูแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาสที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อน คืออะไรเป๋ไปนู่นนี่นั่น ท่านก็จะช่วยบอกญาติโยมเพื่อเกิดการจัดการต่อ พอพี่ๆรพสตไปตามเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มีผลกับเรื่องว่าอาหารเข้าไปเนี่ยก็เลยมองว่าได้ผลส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าในส่วนของพวกเราก็คิดว่าเต็มที่แต่ว่าที่ได้ผลมากมายเพราะอะไรยังไม่คิดที่ว่าเป็นเพราะว่า ตัวเองและทีมในเรื่องของโภชนาการเสมอไป คิดว่าอยู่ที่พระตัวพระตัวผู้นำของพระ แล้วก็ต่อมาก็คือคนที่มีอำนาจในตรงนั้นแหละพวกโยม อุปถากทั้งหลายแหล่พวกไวยาวัจกรท่านในเมืองเขาเรียก แล้วก็พวกญาติโยมที่แบบเอากับข้าวไปให้นี่แหละ คือว่าถ้าจะมองเรื่องนี้แบบคุยได้ยาวเลยคือเป็นเด็กสาสุขที่เผอิญพลัดหลงมาอยู่ในดงหัวหน้าแม่ครัว เราจะไม่ได้ค่อยถนัดเรายังแยกไม่ออกระหว่างโหระพากับกะเพรา เราก็มีความรู้สึกว่าเหล่านั้นเราไม่ถนัดเราจะต้องทำให้ถนัด ในขณะเดียวกันช่วงนั้นมันจะมีงานอีเวนต์นู่นนี่นั่น ในความเป็นสาสุขที่เราเรียนมาคุณครูสอนเราว่าทนแดดทนฝนทนร้อนเราชอบคือมันก็ทำให้หน้าเราไม่ใสนะแต่ว่าการที่เราได้เอาองค์ความรู้ตรงนี้ไม่ว่าจะลงในกลุ่มไหน เรามองว่ามันเหมือนเป็นการทำงานเชิงรุก เพราะว่าถ้าเราไม่ออกหรือถ้าเราไม่ชวนทีมหรือพี่ๆเราไม่มีอย่างเราลงไป แล้วใครจะลงไปเมื่อนั้นก็ตาม คนไข้จะมาพูอยู่ที่นี่แหละ จะมาแออัดอยู่ที่นี่แหละแล้วต้องมีคนที่กล้าทนแดด ต้องขอบคุณประเทศต้องขอบคุณกับหลายหน่วยงานที่ตอนนี้จะมาเล่นแล้ว ทำให้เราได้เข้าถึงตัวนี้จะเป็นตัวตั้งต้น ให้มันเกิดอะไรที่ดีๆบวกกับข้างบนเขาก็ขับเคลื่อนกันเยอะเลย มันก็เริ่มมาแล้วล่ะความประทับใจก็คือถ้าเป็นในเรื่องของสงฆ์ก็คือดีใจสุดเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ไปวัดบ่อยเราอย่างพวกเรายากที่จะตื่นไปนู่นนี่หรือว่าไปตอนเพลนก็ตามเนี่ยเราได้เข้าไปตรงนี้ส่วนหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เหมือนเราไม่ได้ใส่บาตรแต่เรารู้สึกว่าเราได้บุญ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากมากๆคืออยาก คือด้วยความที่เป็นเด็กดื้อก็อยากจะย้อนกลับไปเหมือนกับพระแต่ละท่านเกจิอาจารย์นักสอนนักเทศว่า คือการอยู่การกินก็เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเครียดว่าเบาหวานความดันต้องแพทเทิร์นนี้ ไตต้องอย่างนี้ แต่เอาคือ1กินให้อิ่ม2สลับสับเปลี่ยนกันไปอ่ะ แล้วก็อะไรที่ถูกร่ำถูกเรียนมาถูกบอกมาว่ามัน ไม่ใช่ดีไม่ใช่เหมาะถ้าหากชอบแล้วเราเลือกไม่ได้ด้วยเราเตรียมอาหารเองไม่ได้ เราก็เลือกตักได้ ก็คือต้องเลือกตักเข้าปากแล้วกลืนคือมันไม่มีใครที่จะมาบอกเราได้ว่าแล้วเรายอมว่าเราจะตักมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองเรารู้ว่ามันแย่เราไม่ตักเยอะ เรารู้ว่ามันใช่เราก็ตักเยอะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมเอง ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นกับพระแล้วเนี่ย ไม่บาปหรอกพระจะเป็นคนบอกเองหรือต่อให้ไม่บอก อาหารที่เหลือ ญาติโยมจะเริ่มถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือซอม ซอมก็คือแอบดูแล้วว่าเอ้า พะแนงอร่อยอร่อยทำมาข้นๆคลากๆคือบ่เบิด เป็นหยังป่าหนึ่งตำแจวคือเบิด ลอดช่องปกติพระเคยชอบอ่ะเอามาแบบอย่างหวานมันคือบ่เบิด ทำไมพระเลือกฉันแตงโม เพิ่นก็จะได้ของเพิ่นเองว่าเอ้ยเดี๋ยวคราวต่อไปเอาผลไม้ดีกว่ามันไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราคือผู้รู้เพราะงั้นเวลาที่ออกก็เลยจะต้องพยายามให้ทุกอย่างธรรมชาติให้หมด หลักการคือส่วนหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้เวลาเราให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษา แต่ว่าอยู่ในพื้นฐานว่ากฎทุกกฎมีไว้ให้แหก <laughs> แต่ต้องที่สุดแล้วมันต้องไม่เขวจากสุขภาพที่ดีนะ สุขภาพที่ดีคืออย่างนี้นะ หลักคืออย่างนี้นะ ออกได้ก็ต่อเมื่ออย่างไรแล้วกลับมานะ ไม่ใช่ออกได้ออกเลยเบาหวานความดันอยากกินกล้วยบวชชีกินหมดถ้วยเลยถึงจะเป็นถ้วยข้าวต้ม แต่ว่ากินได้นะแม่3ช้อนได้ไหม จริงๆ2ช้อนก็พอแล้วล่ะให้แบบพูนๆเลยยั้งตัวเองได้หนูให้กินนะแม่ถ้ายั้งตัวเองไม่ได้หนูคิดว่าแม่กินแก้วมังกรดีกว่าเนาะๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าแบบนั้น <chuckles>